ระวังที่สองคือ ระวัง
ดวงเลยคะ
ทุกขลาภครับ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็ถ้าคุณถูกลอตเตอรี่คุณดีใจไหมล่ะ
ดีใจสิแล้วมันจะเป็นทุกขลาภได้ไงก็ต้องดีใจสิถูกลอตเตอรี่
เอา ก็ต้องเป็นทุกขลาภเพราะว่าไปขึ้นเงินขึ้นไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
เป็นงวดที่ผ่านมา
เอาคือ
แต่ซื้อในงวดปัจจุบันนะคุณ
ดูผิดอย่างนี้เหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ครับไม่ได้ดูเพราะมีความมั่นใจว่าการที่เสี่ยงโชคบริเวณจุดที่ชาวบ้านเขาซื้อกันเยอะๆลานพญานาคอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ใกล้ๆวันที่1
อ๋อ
ธันวาอย่างเงี้ย
อืม
ลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลที่นำมาเปิดแผงขายก็จะต้องเป็นงวดของวันที่1
ค่ะ
ธันวา
คือเอาจริงๆถ้าเราซื้อใกล้ในช่วงของก่อนวันที่1 ธันวาเราก็ไม่ค่อยจะไปเช็คนะว่ามันเป็นใบที่เราจะซื้อมามันเป็นงวดที่เท่าไหร่
ถูก ครับ
เราก็จะมั่นใจว่ามันก็ต้องเป็นงวดที่กำลังจะออกสิ
ผมคนหนึ่งไม่ดูด้วยนะเวลาไปที่แผงก็จะหยิบดูแต่เลขท้าย
ไม่ดูเหมือนกัน เลขใช
ห่รือเลข3ตัวอย่างนี้
โอ้
ถ้าเลข3ตัวไม่ตรงดูเลขท้าย
อืม
เลขท้ายใกล้เคียงหยิบแต่ไม่เคยดูวันที่ต่อไปนี้คุณผู้ชมที่ดูจ้อข่าวเช้าต้องดูครับดูอย่างเดียวไม่ได้ต้องพลิกดูด้วย
ใช่ค่ะ เออ
เพราะว่าเขามักจะแนบไว้อาจจะเป็นชุด
บางทีคุณซื้อ2ใบ3ใบต้องเช็คทุกใบนะ
ใช่ ทำไมเราต้องหวาดระแวงขนาดนี้ครับไปชมกันที่นครพนมครับ
ค่ะ
จ้อข่าวเช้าของเราวันนี้หยิบยกอีกหนึ่งเรื่องเตือนภัยมาเตือนครับว่าซื้อเลขก็ถูกตรงกับ้เลขท้ายของรถยนต์ด้วย
โอ ย ค่ะ
61กันไว้ซื้อ 16ข้างหน้าต้องถูกและ
โอ้ มันต้องได้แหละไม่นาก็หลังมันต้องโดน
มันต้องได้ไม่น่าถู
อืม
กแล้วก็ถูกจริง
ค่ะ
เลขตรงแต่วันที่ไม่ตรงครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมครับถ้าใครไปเที่ยวนครพนมอีกหนึ่งตลาดที่ทุกคนต้องไปเดินคือตลาดอินโดจีน
โอ้ย อ๋อไปซื้อของเนาะ
เขาจะมีของซื้อของขายราคาถูกมากคุณจะเป็นของที่เอามาจากฝั่งลาวมาจากเวียดนามก็จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งช้อปปิ้งของคนภาคอีสานตอนบน
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เหมือนถ้าจะไปเที่ยวหรือจะไปซื้อของเนี่ยก็ไม่ต้องข้ามไปถึงฝั่งลาวแล้วซื้อที่ตลาดนี้ได้เลย
ถูกต้อง feel สำเพ็งอ่ะคุณใครจะซื้อของไปขายตามหมู่บ้านตำบลต่างๆต้องไปที่นี่ถูกมากนะครับพอเธอลงไปเสร็จปุ๊บเจอแม่ค้าเดินมาถือแผงลอตเตอรี่ถามเลย
อื ม ค่ะ ค่ะ
มี61ไหม
อืมแปลว่าเป็นเลขที่ซื้อบ่อยๆอยู่แล้ว
เป็นเลขรถก็ดันไปฝัน
อา โอ
เกี่ย้วข้องกับรถก็เลยจะซื้อเลขท้าย
โอ๊ย
61แม่ค้าบอกมี
อืม
จัดไปเลย1คู่ก็พอหอมปากหอมคอ200 บาท
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้เกินไหมฮะ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดก็เดี๋ยวนี้ก็ขายประมาณนี้แหละ200 ถ้าอยากได้80คุณต้องซื้อในออนไลน์
ก็ขายประมาณนี้ จะบอกว่าเกินคนซื้อก็ใช่มันเกินแม่ค้าก็โวยนะแม่ค้าบอกว่ารับมา
อืม เท่านี้แหละเออ
93 บาทแล้ว
ไม่ได้ได้อะไรเยอะเลยอืม
ขอค่าเดินหน่อย ซื้อมา2ใบ
ค่ะ
200 บาทวูพอ 16 นาฬิกา 6.00 เป้งเปิดมาเลยเปิดว่าเฮ้ย
ถึงเวลา ถูก
61แผนต่อไปขึ้นรางวัลและหมูกระทะต้องมา
ค่ะ ก็คือเตรียมฉลองแล้วว่า
เตรียมฉลองแล้วบอกญาติพี่น้องว่าเย็นนี้หมูทะหมูทะเชิญที่บ้านได้เลย
ล้างท้องรอเลยจ้า
ฝากน้องไปขึ้นเงินครับที่ธนาคารเพื่อการเกษตรสาขานาถ่อน
ค่ะ
ไปถึงปุ๊บ
ยังไงต่อ
ไปนาถ่อนแต่ถอนไม่ได้นะ ถอนเงินไม่ได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่แบงก์บอกว่ามันเป็นงวดของวันที่16พฤศจิกายนค่ะมันเป็นงวดที่แล้ว
คือเราไม่ได้ตรวจสอบแต่ว่าเจ้าหน้าที่เวลาที่เอามาให้เนี่ยจะมาขึ้นเงินเขาก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดว่าถูกจริงไหมถูกงวดไหมแล้วก็นี่เลยค่ะโป๊ะเชะเลยมันเป็นงวดที่แล้วอะ
เขาบอกว่าเนี่ยเอาคลิปนี้มาให้ดูเอาภาพนี้มาให้ดูก็อายนะ เขินนะแต่ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
แล้วก็จ่ายเงินแล้วก็เขาก็ให้พรอย่างดีนะขอให้สู้ให้หมานเลยให้รวยๆนะ ก็ไม่คิดว่าจะ เอาของเก่ามาขายให้เนาะ
จังหวะที่เราซื้อนี่เราไม่ได้สังเกตใช่ไหมครับ
ไม่เฟนก็ซื้อแล้วดูแต่หมายเลข ตรงกับเลขที่เราอยากได้แล้ว เสร็จจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วก็ใส่กระเป๋าก็ พาหลานเล่นอยู่แถวนั้นแล้วก็กลับบ้าน
โอ้ไปให้เฮ็ดแบบนี้อีกจ้ะมัน
มันเป็นย่างๆเลยเนาะ
เสียความรู้สึกของพวกเพิ่นที่ซื้อเพิ่นก็อยากได้กับมันเกิดเพิ่นมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองเฮาผัดเพิ่นซื้อไปเพิ่นสิเว้า
นักท่องเที่ยวเขามา
จ้าเพิ่นภาษีเว้าโอ้บ้านเมืองเฮานี่เป็นแบบนี้แถบนครพนมนี่เพราะว่า
นี่ลองจินตนาการว่าถ้าเป็นเรามันจะเจ็บใจขนาดไหนคือมันไม่ใช่ง่ายในการที่เราจะถูกเข้าใจป่ะ
ใช่แค่ถูกก็ยากแล้ว
แล้วแบบ แค่ถูกสองตัวก็ยากแล้วอะถึงมันจะแค่แบบ 2,000 แต่ว่าซื้อมากี่ครั้งก็ยังไม่ถูกไงแล้วพอถูกอะมันดีใจไปแล้วเพราะฉะนั้นพอแบบอ้าวเราดีใจเก้อมันเจ็บใจอะ
ไหนๆก็2ตัวถูกยากใช่ไหมผมอยากสะท้อนให้รัฐบาลได้รับรู้นะครับว่าทำรางวัลเลขท้าย1ตัวได้ไหม
ฮะ
รางวัล500ก็ได้ให้เราได้ต่อทุนในงวดต่อไป
แต่คนมันจะถูกเยอะมากเลยนะ
ก็ใช่ไงแล้วคนที่ไม่ถูกก็เยอะเหมือนกัน
0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี10ตัวเองนะคุณ
อะไรอย่างเงี้ย เลขท้าย1ตัวรางวัล300 บาทก็ได้มันเป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้งวดต่อไปคุณปุ๊กคุณเป็นคนไม่ซื้อคุณไม่เข้าใจหรอก2ตัวมันก็ถูกยากแล้วของงวดต่อไปแบบรางวัลเลขท้าย1ตัว อะไรอย่างเงี้ยแบบ 200ก็ได้อ่ะลดลง
แต่คนก็จะถูกกันค่อนประเทศเลยนะซื้อ100ถูก200อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็เตือนไว้สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่ได้ผิดนะครับแต่ตอนนี้ต้องดูให้เยอะๆเพราะว่ามิจฉาชีพมาทุกรูปแบบและจริงๆผมก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจปล่อยผ่านนะเพราะว่าแบบนี้มันหลอกลวงประชาชนฉ้อโกงโอ้โหผิดเยอะเลยไปไล่ภาพครับจับเป็นตัวอย่างครับจะได้ไม่มีคนทำนะครับฝากด้วยครับ
ค่ะ ใช่ ถูกใช่ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าถ้าไม่ถูกอ่ะก็จะไม่มีใครรู้แล้วมันก็เปอร์เซ็นต์ยากที่จะถูกแต่นี่พอถูกขึ้นมามันเลยโป๊ะเชเป็นเรื่องขึ้นมาไงว่าอ้าวคุณเอาสลากเก่ามาขายนี่นาอะไรแบบนี้ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ถูก ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ